สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับเยอรมันรอบแรกมาลุ้นกันไป เบาๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับผม หก เก้า หก หนึ่ง สี่ หก เก้า หก หนึ่ง สี่ ครับ เก้า หก หก เก้า มาหน้าเบิ้ลมากนะครับ หน้าเบิ้ลจริงๆ และอย่างแต้มเท่ากับบนล่างครับ หก แต้ม ขอทานโทษครับ ห้า แต้มบนล่าง แต้มเท่ากับบนล่างระวังเบิ้ลไปใหญ่เลยโห เยอรมันค่ำคืนนี้หน้าเบิ้ลครับ ติดเบิ้ลมาเลยครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เบิ้ลไปผมขอโทษครับ <laughs> เล่นเบิ้ลครับ เล่นเบิ้ลนะครับ และทุกครั้ง ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรจะติดตองด้วยนะครับ สำหรับใครชอบลูดชอบวิ่งหกครับนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างหกครับ ก็วิ่งบนรุ่นล่างหก หกหกห้าห้าเนี่ยสวยพูดถึงหกหก หกหกห้าห้าแปดแปดเนี่ย สี่หกหนึ่งแปดครับ ห้าหก สองแปดครับ แปดหกห้าแปดครับ มัดห้าเข้าไปครับ ห้าห้าหก ห้าหกหก ห้าสี่หก ห้าแปดหก ห้าหนึ่งแปด ห้าสองแปด ห้าห้าแปด ห้าแปดแปด นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับ ก็เดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์ครับ